สวัสดีครับ DIY Channel ครับวันนี้เอาบ้านมาฝากครับขายลดราคาขายเร่งด่วนขายเร่งด่วนหลังนี้ครับ 390,000 บาท นะครับลงคลิปไปครั้งหนึ่งวันนั้น เจ้าของบอกราคา 400,000 กว่าวันนี้ลดไปเลยครับชี้เป้าซื้อบ้าน 390,000 บาทต่อรองได้ครับ ร้านของสำรวยค้าไม้ครับอยู่สุพรรณบุรีครับนี่เราไปดูบ้านครับ บันไดขึ้นกว่างนี้นะครับนะฮะ3ขั้นบันไดไม้หนา2นิ้วนะครับความกว้าง1.20 เมตรเสาหน้า6เสใหญ่มากๆเกือบ2นิ้วท่านผู้ชมนะความหนาเกือบ2นิ้ว หน้าต่างบานวีโก้ครับชายคาบ้านยื่นมาประมาณ75 เซนฝาตีแบบแนวนอนครับท่านผู้ชมโอเคนะครับใครต้องการบ้านวางหัวไร่ปลายนาใครเอาไปวางจัดสวนใครเอาไปทำบ้านที่อยู่อาศัยใครเอาไปทำกุฏิพระโอ้โหบ้านหลังนี้นะฮะขอโทษทีสามารถจัดสวนทำบ้านสวยอยู่อาศัยได้สบายสบายเลยครับท่านผู้ชมเนื้อที่นะครับหน้ากว้าง6เมตรลึก6เมตร36 ตารางเมตรนี่บานประตูเปิดมาข้างหลังด้วยนะทำบานประตูให้ลูกค้าด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการต่อเติมห้องน้ำเพิ่มห้องครัวเพิ่มนี่คือพื้นไม้ใหญ่ท่านผู้ชมลายสวยสำรวยค้าไม้ขายถูกขายถูกนะฮะวันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับมาดูฝั่งด้านหน้าฝั่งนี้บ้างครับท่านผู้ชม คือจะเอาฝั่งไหนเป็นหน้าก็ได้ฝั่งไหนเป็นข้างก็ได้ได้หมดครับท่านผู้ชมฝั่งด้านหน้าฝั่งนู้นก็ได้ครับและแต่ลูกค้าชอบครับ วันนี้ DIY ชี้เป้าซื้อบ้านอีกแล้วครับหลังนี้ขายถูกอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีใกล้ตัวเมืองสุพรรณบุรีประมาณ5กิโลครับอยู่ติดถนน4เลนครับ นะอยู่ติดถนนใกล้กับสี่แยกโคกโคเท่าครับท่านผู้ชมพิมพ์พิกัดมาได้เลยครับร้านสำรวยค้าไม้นี่หยดน้ำล้อมรอบเลยนะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านครับบันไดทางขึ้นไม้หนา2นิ้วท่านผู้ชมโอ้โหหนามากนะฮะกว้าง1.20 เมตร นะครับมีบานประตูปิดกันน้องหมาไม่เข้าบ้านด้วยนะ น้องแมวไม่ต้องกั้นนะกั้นไม่ได้ฮะนอกจากเราอนุญาต นะครับมีมานั่งด้วยครับนี่คือประตูสไลด์นะฮะท่านผู้ชมเป็นประตูสไลด์นะฮะนี่ โอเคนะครับนี่คือบานประตูสไลด์นี่คือ เขาเรียกอะไรอ้องระเบียงครับระเบียงก็ประมาณ1.50 เมตรท่านผู้ชมฝ้าเพดานตีเข้าบางใบหยดน้ำล้อมรอบเห็นไหมท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในห้องครับเจอห้องรับแขกครับขนาด4เมตร50คูณ3เมตรนะครับกว้างขวางเลยท่านผู้ชมวางโซฟาวางทีวีวางตู้เย็นได้สบายสบายทีวีนี้แนะนำเลยครับท่านผู้ชมเอาแบบว่าวางโต๊ะแบบไม่ต้องยื่นออกมามากนะฮะหรือว่าติดข้างขวาก็ได้นะฮะบานหน้าต่างครับเป็นบานวีโก้นะครับนี่บานหน้าต่างนะครับห้องรับแขกนะครับบานวีโก้ปรับได้45องศาครับท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะบานวีโก้นะครับ เล่นด้วยกระจกสวยงาม มองตอนนี้โปร่งแล้วฝ้าเพดานตีแนวเรียบนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น เพราะมันต่ำอยู่นิดหน่อยก็ไปตีหลุมมันก็อาจจะไม่เหมาะนะครับนี่ฮะบานประตูเปิดไปข้างหลังนะครับสำหรับลูกค้าต่อห้องน้ำเพิ่มห้องครัวเพิ่มนะครับอ่ะมาดูห้องน้ำที่อยู่ในตัวบ้านครับ1 เมตร 50คูณ2 เมตร บานประตูบานก็มีบานกระทุ้งด้วยครับท่านผู้ชมตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วรอไปปูกระเบื้องหน้างานครับรายละเอียดคุยนอกรอบครับฝ้าฝาภายในตีแบบแนวตั้งนะครับข้าแบบบางใบนี่คือห้องนอนนะฮะ โอ้โหบ้านหลังนี้ผมว่าร่มเย็นนะรื่นไหล นี่ฮะขนาด3 เมตรคูณ4 เมตร 50ห้องนอนใหญ่เลยท่านผู้ชมโอ้โหฝ้าเพดานตีแบบแปดเหลี่ยมนี่ฮะหน้าต่างบานวีโก้ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับฝ้าภายในตีแนวตั้งนี่ห้อยสายไฟไว้แล้วพร้อมที่ให้ลูกค้าเอาไปประกอบ ติดตั้งระบบไฟครับ DIY Channel เอามาฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับชี้เป้าซื้อบ้าน 390,000 บาทบอกว่าดูมาจากกิติลดได้อีกร้านสำรวยค้าไม้วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ